สวัสดีครับ ผมครูวัชรพงษ์การพึ่งตน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จันทบุรี ตราด นายวัชรพงษ์การพึ่งตน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบัน ครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปฏิบัติงานได้รับมอบหมายในโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูผู้สอนภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสี่ หัวหน้างานห้องสมุด หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการงานวิชาการโรงเรียน สนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน เป็นครูผู้รับผิดชอบ ชุมนุมยุวบรรณารักษ์ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความรัก ความเมตตาเอาใจใส่ ส่งเสริมและให้กำลังใจ ช่วยเหลือศิษย์เสมอมา อบรมส่งเสริม ให้ความรู้ที่ดีงาม แก่ลูกศิษย์เต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับศิษย์ทุกด้าน ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในวิชาภาษาไทย ด้วยความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท เสียสละให้ศิษย์เป็นคนดีที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ปรับตัวเองให้ทันยุคทันสมัย และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมและให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์เสมอมา อบรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงามอย่างเต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับศิษย์ทุกด้าน ร่วมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ได้รับบทบาทเป็นพิธีกรในงานสำคัญต่างๆของอำเภอและชุมชน เช่นงานวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี งานประจำปีของอำเภอบ่อไร่ งานเทศกาลวันลอยกระทง การพัฒนาตนเอง ได้รับการฝึกอบรมและพัฒนาวิชาชีพจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งที่เกี่ยวข้องกับงานการเรียนการสอนและงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างสูงสุด เช่นการอบรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับครู สี่จุดศูนย์ ภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาควิชาการจัดการเรียนรู้ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ผลจากการศึกษาอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ภาควิชาการจัดการเรียนรู้ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งได้รับความรู้และวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้จัดการศึกษาได้อย่างสนุกสนาน และได้รับความรู้ที่ถูกต้อง รวมทั้งเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ของเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางภาษาไทย การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน Five Step Active Learning มีความรู้ ความเข้าใจหลักการจับใจความสำคัญ การเขียนบทสัมภาษณ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถนำกระบวนการคิดวิเคราะห์ และวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ไปปรับใช้ในเรื่องการเรียนและการทำงาน การเรียนรู้ทักษะทางสังคม การเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การเข้าพบบุคคลต่างๆ ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Five Step Active Learning เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน ในการเรียนรู้โดยการศึกษาหาความรู้ได้จากการลงมือปฏิบัติ ในรูปแบบการลงพื้นที่จริง การเผชิญปัญหาจากสภาพและสถานการณ์ตามบริบทของผู้เรียนที่แตกต่างกัน พร้อมกับสะท้อนความคิดที่มาจากปัญหาที่เกิดเกิดขึ้น หรือกำลังเกิดขึ้น นำมาสร้างเป็นชิ้นงาน การพัฒนาทักษะภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ด้วยการทำบทสัมภาษณ์ จากการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย พบว่าการที่จะสอนให้นักเรียนใช้ทักษะภาษาไทยได้ดีนั้น จำเป็นจะต้องสร้างองค์ความรู้ให้เกิดจากการเรียนรู้ที่เป็นระบบ เพื่อกระตุ้นความคิดและจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งการทำบทสัมภาษณ์นั้น เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมทั้งร่างกาย สติปัญญา สังคมและอารมณ์ รวมไปถึงมารยาทและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะภาษาไทยของนักเรียนด้วยการทำบทสัมภาษณ์ ขั้นตอนการพัฒนาทักษะภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ด้วยการทำบทสัมภาษณ์ หนึ่ง ครูให้นักเรียนดูวีดีทัศน์การสัมภาษณ์ หรือตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ สอง ครูกระตุ้นความสนใจด้วยการสัมภาษณ์นักเรียน และกระตุ้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นถึงคำถามต่างๆที่ใช้ถาม จากนั้นให้นักเรียนร่วมสรุปประเด็นคำถาม เพื่อใช้เป็นประเด็นในการสืบค้นข้อมูล สาม ครูให้นักเรียนศึกษาข้อมูล การเขียนบทสัมภาษณ์ การตั้งคำถาม มารยาทในการพูด การเขียน สี่ นักเรียนได้เขียนคำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์ โดยให้นักเรียนร่วมกันตั้งคำถามหลักที่ใช้ในการตั้งคำถาม ห้า ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำคำถามไปสัมภาษณ์บุคคลที่นักเรียนเลือก หก นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาเรียบเรียง และนำเสนอแบบร่างเป็นข้อมูลเบื้องต้น เจ็ด นำข้อมูลที่ได้มาเรียบเรียง และจัดทำเป็นนิตยสารอย่างง่าย แปด นำข้อมูลที่ได้มานำเสนอว่าได้รับแรงบันดาลใจจากบุคคลที่เลือกอย่างไร เก้า นักเรียนแต่ละกลุ่มเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของตนเองให้กับบุคคลที่สนใจเพื่อเป็นแรงบันดาลใจจากการอ่านนิตยสารของนักเรียนเอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย สิบ สอง นักเรียนได้พัฒนาทักษะภาษาไทยของนักเรียนจากการทำบทสัมภาษณ์ สาม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักจับใจความสำคัญ การเขียนบทสัมภาษณ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สี่ นักเรียนสามารถนำกระบวนการคิด วิเคราะห์ และวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบไปปรับใช้ในเรื่องการเรียนและการทำงาน ห้า นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะทางสังคม การเข้าพบบุคคลต่างๆในโรงเรียน และได้นำไปปรับใช้กับบุคคลอื่น หก นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย เจ็ด นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในตนเอง สรุปผลการจัดทำนวัตกรรม กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Five Step Active Learning เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันในการเรียนรู้ โดยสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากการลงมือปฏิบัติในรูปแบบการลงพื้นที่จริง การเผชิญปัญหาจากสภาพและสถานการณ์ตามบริบทของผู้เรียนที่แตกต่างกัน พร้อมกับสะท้อนความคิดที่มาจากปัญหาที่เคยเกิดขึ้นจริง และนำมาสร้างเป็นชิ้นงาน โดยกิจกรรมการเรียนรู้มุ่งส่งเสริมและพัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์ให้กับนักเรียน ในการศึกษาหาความรู้ ความจริงจนได้ข้อสรุปเป็นองค์ความรู้ใหม่ และส่งผลออกมาเป็นชิ้นงาน พัฒนาเป็นความรู้ที่คงทน และสามารถสร้างเป็นอาชีพได้ ซึ่งนักเรียนสามารถนำกระบวนการคิดวิเคราะห์ และการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ไปปรับใช้ในเรื่องการเรียนและการทำงานของตน ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมต่อการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางภาษาไทย การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน Five Step Active Learning สอง นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในหลักการจับใจความสำคัญ การเขียนบทสัมภาษณ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สาม นักเรียนสามารถนำกระบวนการคิด วิเคราะห์ และวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ไปปรับใช้ในเรื่องการเรียนและการทำงาน สี่ นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะทางสังคม การเข้าพบบุคคลต่างๆ ในโรงเรียน และการนำไปปรับใช้กับบุคคลอื่น ดูบทสัมภาษณ์นะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเชฟเอียนนะครับ กับคุณดูสัญญาคุณากรนะครับจะซึ่งเป็นรายการจากรายการเจาะใจเนาะเราเดี๋ยวครูจะให้หนูดูเนี่ยลักษณะของพิธีกรนะครับ แล้วเรามาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าในวิดีโอนะครับที่หนูดูไปเนี่ยหนูรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ว่าพิธีกรทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเรียนเสร็จแล้วเราจะต้องไปดำเนินการเป็นอ่าพิธีกรนะครับ หรือเป็นผู้สัมภาษณ์เพื่อไปทำบทสัมภาษณ์กันนะครับสุภรัตน์อยากสัมภาษณ์ใครครับ หลังจากที่สุภรัตน์ดูของอ่าอ่ารายการเจาะใจแล้วที่เขาสัมภาษณ์หนูอยากสัมภาษณ์ใครลูก
อยากสัมภาษณ์แพทริก ณัฐวัฒน์ ซิลเวอร์ค่ะ
เขาคือใครอ่ะอธิบายนิดนึงลูก
เขาเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องค่ะ ที่ตอนแรกเขาเป็นนักแสดงที่ประเทศไทยเสร็จแล้วเขาก็ไปประกวด
ครับ
รายการที่ประเทศจีนจนประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อแสดงว่าคนนี้ก็คืออยากรู้ว่าประวัติเขาเป็นยังไงใช่ไหมลูก
ค่ะแล้วก็อยากรู้ในวิธีการที่เขาเรียนภาษาในเวลาประมาณสามเดือนแล้วเขาสามารถพูดได้เขียนได้แล้วก็อ่านออกได้ค่ะ
อ๋อเออนี่เป็นแนวคิดที่ดีนะครูว่าเราจะได้รู้จากประวัติคนอื่นเขาอ้าวจิรานันท์จิรานันท์ลูกแล้วจิรานันท์นะลูกหนูอยากสัมภาษณ์ใครลูกหนูลองยกตัวอย่างที่หนูชอบก็ได้หรือคนที่หนูอยากรู้สึกว่าหนูอยากอ่ารู้ประวัติของเขาจิรานันท์อยากสัมภาษณ์ใครลูก
เต็มชิตพลค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เขาดูเก่งหลายเรื่องเลยค่ะ
อืมแล้วสิ่งที่หนูประทับใจว่าเขาเก่งเรื่องนี้มากที่สุดเขาเก่งเรื่องอะไรอะลูก
ภาษาค่ะ
โอ้เขาเก่งภาษาใช่ไหมหนูก็อยากจะได้เก่งภาษาเหมือนเขา
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็คือเราได้ดูบทสัมภาษณ์กันแล้วเราก็มาพูดคุยกันว่าเราจะวางแผนอย่างไรต่อเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าอ่าดูเนื้อหาของเราในวันนี้ว่าเราจะไปอย่างไรต่อในการทำบทสัมภาษณ์กันนะครับ อ่าถ้านักเรียนนะครับนักเรียนอยากจะรู้เกี่ยวกับคนที่นักเรียนสนใจเนี่ยนักเรียนอยากถามเรื่องอะไรบ้าง ใครอยากถามเรื่องอะไรบ้างครับไหนลองลองบอกคุณครูบอกครูหน่อยสิลูกว่าหนูอยากรู้เรื่องอะไร เอาวิศวะก่อนวิศวะอยากรู้เรื่องอะไรลูก
อยากรู้ว่าเขาทำไงให้ประสบความสำเร็จครับ
โอ้ยเอออันนี้ไปถึงเป้าหมายในชีวิตเออดีมีการวางเป้าหมายแล้วจิรานันท์ล่ะครับ
อยากรู้เทคนิคในการเรียนภาษา
วรพิชาวรพิชาอยากรู้เรื่องอะไรของเขาลูกวรพิชายังอยู่ไหมหรือไปห้องน้ำแล้วสงสัยไปห้องน้ำแล้วมั้ง อ่าไม่เป็นไร เบญจรัตน์เบญจรัตน์อยากรู้เรื่องอะไรลูก ฮะลูกอยาก
อยาก อยากรู้ว่าเขาจะปล่อยผลงานต่อไปเมื่อไหร่
อ๋อแสดงว่านี่จะสัมภาษณ์ศิลปินดาราเลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่เราสามารถตั้งได้ลูกนะครับเป็นคำถามที่เราสามารถถามได้นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้จากเขา นะลูกนะ นะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปนะครับเดี๋ยวครูจะขอดูบทสัมภาษณ์ของพวกเราที่เราได้ไปคุยและไปสัมภาษณ์กับคนข้างนอกมาละเราจะได้รู้ว่านะครับว่าอ่าเวลาเข้าไปหรือเวลาไปซักถามอะไรเนี่ยเราจะได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนที่เราไปสัมภาษณ์เราบ้างแล้วเราเอามาให้ครูดูก่อนแล้วเรามาช่วยกันดูครับว่าเนื้อเรื่องนั้นเป็นอย่างไรสุดท้ายเดี๋ยวเรามันจะนำไปสู่ นิตยสารที่ทุกคนจะได้ทำกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้รับรางวัลคุณภาพระดับดีเยี่ยมการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนิทรรศการร้อยเรื่องราวความสำเร็จสพมสิบเจ็ดสู่วิถีคุณภาพปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลคุณภาพระดับดีเด่น Best Practice รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศผลงานนวัตกรรมของครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยงานมหกรรมวิชาการร้อยเรื่องราวความสำเร็จสพมจันตราดวิถีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่